สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาคือผมดูนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ก็คือ เป็นครูเป็นอาจารย์นะครับ คือให้ความรู้เราเราก็นับว่าเขาเป็นครูนะครับ ลองทำตามดูนะครับ แต่ประสบความสำเร็จหรือไม่ คิดว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่าเป็นบทเรียนเป็นตัวอย่างให้เราคิดค้นนะครับ อันนี้คือการขยายพันธุ์มะนาวครับ ผมก็ฟังว่าวิธีการของเขาอะก็คือเอาทรายใส่ขวดนะครับทรายใส่ขวด แล้วก็เอากิ่งมาปักนะครับ แล้วก็ให้ดูให้รากออกนะครับ ซึ่งผมลองตอนดูนะครับ ก็ได้ผล วิธีการตอนเนี่ยผมตอนก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วันถึง สามสิบ วันได้ผลดีนะครับ แล้วก็เลยทำ วิธีการนี้เพราะไม่ใช้ยอดนะครับ หลายคนก็ว่าเพราะว่าการใช้ยอดเนี่ยมันจะช้านะครับ มันไม่เหมือนกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนมันได้กิ่งยาว กิ่งยาวมันน้อยนะครับ นี่อาศัยว่ามันน่าจะง่ายกว่าตอนนะครับ แต่เขาบอกว่าประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันก็จะเห็นรากงอกนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะลองดูเพราะว่าอันนี้ผมเอาทิ้งไว้ประมาณ เดือนครึ่งนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก สัปดาห์นะครับ ก็ลองมาเจาะดูครับว่าจะได้ผลไหม เพราะว่าใบไม่ร่วงเลยนะครับ ใบเขียวอยู่นะครับ ใบเขียวอยู่ก็เลยจะดูว่าแล้วมันปกติเนี่ยถ้าเราทำอย่างเงี้ย สามสี่ วันใบก็ร่วงนะครับนี่นะครับ เดือนกว่านะครับ เดือนกว่าใบมะนาวยังเขียวอยู่เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยเหมือนจะได้ผลดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าได้ผลไหม ก็แกะดูเลยว่ามันมีรากไหมนะครับ ถ้ามีรากก็ถือว่าได้ผลนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีรากก็ถือว่า จบกันนะครับ หลักสูตรนี้นะครับ นี่นะครับ เฮ้ย มีรากด้วยอ่ะ สุดยอดเลยวิธีการนี้เขาดีมากเลยนะครับ เนี่ย มีรากออกด้วยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ ใช้ได้ครับใช้ได้ง่ายๆเลยครับเนี่ย หลักสูตรเนี้ย เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วสุดยอด สวัสดีครับ